สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่โครงการบ้านสวยนะครับกลางคืน แล้วเราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆเล่นกัน2คนนะครับ ก็คือเราจะมาเล่นเอตไพกันนะครับ เอตไพเนี่ยภาษา
แปลว่าอะไรคะ
มันเป็นภาษาโคราชนะครับ จริงๆ
อ่าฮะ
ภาษากลางเนี่ยมันเป็นการเล่นซ่อนหาหรือซ่อนแอบนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าภาษาโคราชเนี่ยเราจะเล่นเอตไพกันนะครับ โดยที่จะแอบอยู่ใน ห้องของบ้านสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าหมามีอ้อมเนี่ยจะอยู่บ้านหลังไหนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
เนื่องจากว่าเราอะกว้างมากคอยดูซิว่าเดี๋ยวนี้จะหาเจอหรือเปล่า
จะหาเจอไหมนะครับ โอเคถ้างั้น นับ1ถึง10 1 1 2 3ไปซ่อนได้เลย3
เดี๋ยวนี้ปิดตาด้วยนะ
4 9 10หนูจะไปไหน เดี๋ยวเห็นใช่ไหม
ใช่
โอเค
เอา
แล้วผมก็จะเริ่มหาแล้วนะครับตอนนี้ ก็ เริ่มที่ห้องโถงก่อนเนาะ ที่ห้องโถงก็คงจะไม่มีแล้วครับ คงไม่มีใครซ่อนที่ห้องโถงเนาะ เพราะว่าห้องโถงเราเนี่ยเปิดบ้านมาก็เจอเลยนี่นะครับ เป็นประตูทางเข้า ไปดูห้องนอน4นะครับ walk in เอ้ยห้องนอน4เนี่ยจะเป็นห้องโบนัสนะครับ ปกติเฟสที่แล้วเนี่ยจะทำเป็นห้องรับแขกนะครับ ก็จะมาดูว่าอยู่ไหมตามซอกล่ะ ซอกนี้ ก็มีปลั๊กไฟก็ไม่อยู่นะครับ ซอกเตียง ใต้เตียงไม่น่าอยู่นะครับ โอเค เดินวนกลับมาที่ห้องโถงอีกรอบหนึ่ง ครับนี่จะเป็นโถงเรานะ โถง เจอไหมมีไหมห้องโถง นะครับนี่ห้องโถงนะครับ ไม่มี เราแวะไปที่ห้องครัวก่อนนะครับข้างๆห้องโถงเนี่ยจะเป็นเปิดไปเป็นห้องครัว ห้องครัวมีไหมเอ่ย ห้องครัวก็ไม่น่าจะมี ห้องครัวก็เป็นซิงค์2หลุมนะครับ แล้วก็เผื่อไว้สำหรับเตาแก๊สที่เป็นแบบฝังนะครับ ข้างล่างนี้ มีบ่อดักไขมันเรียบร้อยนะครับ โอเค แต่มามีอ้อมไม่ได้อยู่ห้องนี้นะครับ ไปดูกันที่ข้างนอกนะครับตอนซักล้าง ตรงนี้ก็จะเป็นซ่อนอยู่ไหมนะครับ ตรงนี้เป็นสำหรับ เครื่องซักผ้านะครับไว้ตรงนี้มีก๊อกน้ำมีปลั๊กไฟนะครับมีท่อน้ำทิ้งไม่อยู่แน่นอนนะครับ เรากลับไป ผมว่าน่าจะห้องนอนใหญ่แหละเพราะว่ามันมีห้อง walk in closet ข้างใน เราเข้าไปดูห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่อยู่ตรงไหนเอ่ย ข้างเตียงมีไหมนะครับ ข้างเตียงก็ไม่มี ต้องห้อง walk in closet แล้วครับทั้งนั้น ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> ในตู้แล้วมีไหม โอ้ตู้เปิดยังไง โอ้เป็นตู้3บานตู้ที่ทางโครงการแถมให้นะครับ ปิดก่อนนะครับ โอเค ประตูบานเลื่อนนะครับของห้อง walk-in closet เราจะได้เงียบๆเวลาที่ อีกคนนึงนอนหลับแต่อีกคนนึงต้องตื่นมา แต่งตัวนะครับ โอ้ยเราลืมไป ห้องน้ำเป็นยังไง เข้ามาที่ห้องน้ำซ่อนอยู่หลังประตูไหม ไม่มีนะ เดี๋ยวเราคงไปโซนห้องนอนใหญ่กันนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็น สุขภัณฑ์ American Standard หมดนะครับตัวนี้ ดีไม่ดีเราดูที่อย่างนี้นะครับว่า มี soft close นะครับ นี่นะครับ soft close คือค่อยๆปิดนะครับ นี่ค่อยๆปิด มันจะค่อยลงเองนะครับ soft close นะครับเป็น สุขภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าเป็นตัวถูกๆนะครับ เราย้อนกลับไปที่ห้องนอนกันดีกว่านะครับนี่เราก็ย้อนกลับมาที่ห้องโถงเหมือนเดิมนะครับ โถงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโถงแล้วก็ต่อกับหน้าบ้านนะครับ เข้าไปที่ห้องนอน2นะครับ โอ้ห้องนอน2จะมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็มีม่านพับอยู่นี่นะครับ เป็นม่านทึบแสงนะครับกัน UV ได้ประมาณ 90-100% นะครับอันนี้ก็คุณภาพผ้าดีไม่ใช่เป็นไหม อิตาลีนะครับ ไปที่ห้องนอน3นะครับก่อนถึงห้องนอน3เราแวะ ห้องน้ำกันก่อนดีกว่านะครับ ที่ห้องน้ำนะครับ ก็เป็น สุขภัณฑ์แล้วก็โซนอาบน้ำเหมือนเดิมนะครับโซนอาบน้ำจะต่ำกว่า พื้นห้องน้ำปกตินะครับ วนออกมานะครับ น่าจะอยู่ห้องนอนที่3นี่กี่ห้องแล้วครับบ้านเราเนี่ย นั่งสวยๆอยู่นี่เองนะครับ เดินหาทุกห้องเลยเป็น10 ห้องเลยนะครับ
ทาดาเจอแล้ว
มาเจอหมามีอ้อมอยู่นี่นะครับ
รอนานมา
ครับผม
ก เดินไปกี่ห้องแล้วคะ
10ห้องครับ
เหรอคะมี10ห้องนะ
ทั้งหมดมี 10ส่วนนะครับบ้านสวย Infinity ครับ และตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
โอ้ฟรีโอนค่ะ
1 ฟรีโอน
อือหือ
ครับ ฟรีผ้าม่านนะครับ
ประมาณ อ่าฮะ
ผ้าม่านก็คือตัวนี้นะครับ
แอร์ด้วย
กับ BR นะครับฟรีเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ทั้งหมดนะครับ
ใช่เลยค่ะ
โอเค แล้วก็มีของแถมอีก10กว่ารายการนะครับ เรียกว่าบ้านพร้อมอยู่ได้เลย
ขอบคุณครับ